จากนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมเราเดินทางกันต่อครับกับสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมมีผู้เข้าชิงดังนี้ครับ
สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้ ชาตโยดมหิรัญยธิติ
ผู้ชายทุกคนอยากเอาเมียมึงทั้งนั้นแหละ
จากเกมรักทรยศ
มีแต่ผู้ชายหน้าโง่อย่างมึงเนี่ยแหละที่มันนั่งกินเหล้าเมาเพราะผู้หญิงคนอื่น
มึงดีนักเหรอ มึงดีนักเหรอฮะมึงดีนักเหรอ
อย่างน้อยกูก็ไม่เคยเรียกผู้หญิงคนอื่นว่าเมียนอกจากอันนาแล้วกัน
นพพลโกมารชุนจากมาตาลดา
ขอโทษ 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 หรือจะพูดคำว่าขอโทษไปอีกนานสักแค่ไหนวะอาเกิก คำว่าขอโทษ
ปรมะอิ่มอโนไทยจากแขน
แล้วก็ปรารถนาดีกับแพรเขาจริงๆ เหมือนที่คุณพี่พยายามจะแสดงออกมา คุณพี่ก็ควรจะอยู่ห่างๆแพรเขาไว้ เพราะตอนนี้เขามีเรื่องให้คิดแล้วก็กลุ้มใจมากพอแล้ว
เพชรโบราณินจากพนมนาคา
ให้ฉันไปขอมณีนาคาคืนจากเอเชียนะ ไม่มีประโยชน์หรอกอเนกชาญ อย่างน้อยกูได้ความสะใจไง ที่กูได้แก้แค้นมึง
ภาคินคุณาอนุวิทย์จากมูนไลท์ชิคเก้นพระจันทร์มันไก่
อย่าลืมล่ะเดี๋ยวบูด เล้งก็ไม่ได้หนีไปไหนปะ แต่แพรก็รู้ใช่ปะว่าพ่อแม่เล้งตายหมดแล้วอะ เล้งจะหาเงินจากไหน
ขอเรียนเชิญคุณกรีนอัศดาพรครับได้ให้เกียรติขึ้นประกาศรางวัล
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะกรีนอัษฎาพรสิริวัฒนากุลค่ะ วันนี้ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณทางคมชัดลึกนะคะ ที่ให้เกียรติมาประกาศรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมนะคะ ซึ่งก็อยู่ในมือกินแล้วค่ะ สำหรับสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมนะคะ ในประเภทละครซีรีส์ยอดเยี่ยมนะคะ ได้แก่ ไม่มีดนตรีใช่ไหมคะ
ลองบิวเองได้เลยนะฮะ
ยังไงดีคะพี่แบม ดึงอันนั้นละครคุณธรรมเนาะไม่ใช่โอเค พามพาม <laughs> โอเคค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลก็คือ พี่ชายชาตโยดมฮีรัตยาธิติจากเกมรักทรยศค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยเป็นอย่างสูงครับ คุณชายชาตโยดมนะครับจากเกมรักทรยศครับ เมื่อสักครู่นี้ได้เห็นกันไปเป็นที่เรียบร้อยกับความดุเดือด ความเข้มข้น ของบทบาทนะฮะ นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมครับคุณชายชาตโยดมครับ เรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกับคุณกรีนครับ แล้วก็รับช่อดอกไม้ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันเชิญครับ ขอบคุณคุณกรีนครับเชิญคุณชายกล่าวครับ
<coughs> กราบขอบพระคุณครับทุกท่านเลยที่ เป็นกำลังใจให้ครับแล้วก็ <coughs> ขอโทษครับ <coughs> ไม่ได้เตรียมตัว ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดนะครับที่เห็น ใน คุณค่าของบท <coughs> ตัวละครตัวนี้ที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตที่มีความ เป็นมนุษย์ มากๆในความรู้สึกของชายนะครับ แต่ ในขณะเดียวกันเนี่ยชายรู้สึก เป็นเกียรติ ที่มีโอกาสได้ ทำงานร่วมกับคนที่เรารักเราเคารพนับถือศรัทธา แล้วก็ได้เข้าชิงในสาขาเดียวกันกับคนที่เรา เห็นเป็นครูบาอาจารย์ ก็กราบขอบพระคุณที่ ให้เกียรติในครั้งนี้แล้วก็ จะทำให้ดีที่สุดต่อไปครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับและขอแสดงความยินดีด้วยครับกับรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมครับคุณชายชาตโยดมครับ